สวัสดียามมื้อเช้าเด้อสวัสดียามมื้อเช้าเด้อจ้ามื้อนี้ตื่นมาก็เก็บถั่วแล้ว นะอันนี้ถั่วยาวบ่ ยาวยาวยาวอีหลี อันนี้มันผักฟักที่มันแก่ๆแล้ว ฟักแก่ๆแล้วก็เก็บ เก็บเอ่อเก็บไว้เอ็ดทำพันธุ์เพราะว่าเห็นมีเก็บกับฝนฝนตกเอ็ดให้มันเน่า เอ็ดให้มันหึ่นหลาได้ก็เลยต้องต้องเก็บอันนี้เก็บได้ละกำหนึ่งมื้อนี้ เก็บกินคุมื้ออยู่แต่ว่ามันก็ กินไม่ทันแต่ว่ามีแม้นมีแม้นว่าไอ้ เอ่อเขาเรียกว่าเก็บเป็นทำพันธุ์พร้อมเก็บเป็นอำมะพร้อม ก็เลยก็เลย ก็เลยปล่อยให้มันเฒ่าปล่อยให้มันแก่ ปล่อยให้เฒ่าปล่อยให้แก่ มื้อนี้มาเบิ่งอ่าดอก ดอกไก่หยีมาเบิ่งดอกไก่หยียามมื้อเช้ามันยังมันยังสดชื่นอยู่มันยังบานอยู่ ก็เลยละพามาเบิ่งเพราะมันปีนี้แซ่บอีหลี เห็นบ่ไอ้คิแม่นฝนตกแล้วแม่น กก กกผักกกหญ้าเหี่ยวทันทีเลยเพราะว่าฝนตกมันเฮ็ดให้อั่นได้อั่นไนโตรเจนไนโตรเจนอยู่ใต้อากาศแม่นบ่ไนโตรเจนในอากาศเฮ็ดให้มันได้ลงมานำน้ำฝน ก็เลยเฮ็ดให้ พืชได้ไนโตรเจนหลายมันก็เลยซับ อันนี้มาเบิ่งเอ่อ ไอ้ดอก ดอกกะหยี ยามมื้อเช้า คือเมื่อวานนี้ที่เห็นดอกตูม ดอกตูมหลายๆมื้อนี้ก็บานแล้ว เห็นบ่บานเต็มเลยซุมนี้ซุมนี้ล่ะบานบานมื้อแลง ตอนนี้ก็คือ บาน จิละมะมันนะนี่มะมันอันนี้พอได้กินละ กินได้แล้วเนี่ยเก็บเก็บกินได้เลย เก็บไปผัดเก็บไปแกงแกงกะทิ งามๆมันถึกน้ำฝนเนี่ยมันก็เลยยุบๆจักหน่อยเห็นบ่เรือนหลังคา หลังคาสวยงามเลย ดอก ดอกกาหยีนะคะ อยู่นี่ อยู่นี่ก็ได้อีอยู่ ได้อีกกระถางหนึ่ง ได้อีซุ่มหนึ่งทางนี้จะซื้อน้ำฝนไม่แม่นถือน้ำฝนถือสปริงเกอร์ สปริงเกอร์ให้เธออัน ยุบ หอม ดอกดอกตูมมันเก็บไป เก็บไปโละ เก็บไปผัดได้เลย อันนี้ดอก ดอกมันหล่นละ ดอกเทามันหล่นแล้วมันก็เลยเป็นแหนเป็นหมะ เขากินเม็ดโทอ่อนมันเอาไปผัด เห็นบ่ดอกตูมดอกตูมก็กินได้ มะอ่อนก็กินได้ ความสบาย บุพลก็กินอันนั้นล่ะค่ะ เพราะว่ามัน ของกินบ้านเฮาเนาะ บุพลก็กินอันนั้นละจ้า อันนี้ มะละ กับ มะโบก ปูใส่กระถางเลยตั้งใส่กระถางต้องใส่กระถาง แต่ก็ใส่การได้อยู่อันนี้มาเอ่อ โหระพาฝรั่งใบยักยัก ตั้งใส่ขี้ดินตั้งใส่กระถางตั้งใส่กระแปงนั่น เพราะว่าไอ้ มันเป็นมังปุเด้ก็เลยปลูกไม่ทันอันนี้มาคิด คิดสีฟ้าเลย ไทยเผ็ด สุกละ เดี๋ยวเอ็ด อันนี้ข้างๆนี่เป็นโหระพา โหระพาซับขนาดเลยที่แรกก็ไม่เห็นซับมันเนี่ยมันได้เห็นซับเลย อันนั้นเบิ่งซุ้ม ไม่ใช่ซุ้มสบันงานะคะแต่เป็นซุ้มถั่วพูค่ะ ซุ้มถั่วพูไม่ใช่สมนะคะ สมสมใหญ่น้อยๆหมวกแดงฮะนะมะเขือเป็นแล้ว มะเขือขมนะคะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งมันเติบมามันจะเป็นอะไรมะเขือขมด้วยพี่น้อง เด้ออัน มะเขือขมมาจากทางแอฟริกา นะเริ่มเป็นมาแล้วเฮ้ย ดีงาม มาคิดกับก๊กนี้กับเพชรเยอะ อันที่เอ็นย่อยๆเห็นมันนี่คือเอาก๊กเข้ามาแซมเจอหนานมาคิด วันนี้เข้าผัดซับ จนใจฮอดยามมันซับแล้วมันปุสกกเดี๋ยวก็ขึ้นก่อ ขึ้นกองามมากอันนี้ก็พอจะได้เก็บกินแล้ว มันก็ใหญ่ไวให้ได้กินเยอะ ได้การเยอะ คนละอันนี้อันนี้บวบบวบเหลี่ยมนะจะเป็นบวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยม อันนี้จะเป็น ฟักทองลูกเล็กๆฟักทองฮาโลวีน อันนี้เห็นว่าคือมันตายแล้วเพราะว่าหนอนบงกิน เดี๋ยวๆตัดนะนะ มะอูบน้อย มะอูบน้อยอันนี้ก็มักพริกอีกพันหนึ่ง ดกเยอะ จักพันพอเลยแต่ว่าคักเยอะปุจุ่มหนึ่ง สำหรับกิน จะเก็บกินไปเรื่อยๆค่ะโห ไม่ได้ ไม่ได้ปุหลายปุหลายเหลือได้ขายเหลือได้เก็บมันวะ จังเลยได้เก็บมันสิเหลือแล้วใช่ไหม หลายก็ดี ตู้เย็นก็เต็ม อือฮึ บ่อึดบ่อยากมันเด้อบ่ล่ะ ทั้งอึดทั้งอยาก จะคือว่าซะเลยนะ <laughs> โอ้มามุมมามุมมามุมเดิมๆเพิ่มเติมคือความสวยงาม ก็คือเนี่ยมันน่ะเริ่มหนาตึบกว่าเก่าเลย เห็นปะ เอ่อคางถั่วพู คางถั่วพูแต่ว่าได้ผสมของไอ้ ดอกส้มดอกดอกกายีพร้อม นะดอกมันเริ่มใหญ่ขึ้นละ ตองแห้งก็ไม่ได้ด้วยนี่ ยามดอกเพิ่นจะบานนะ มันละ มันละหล่นไว มื้อนี้โอ้เห็นบานหลายดอกอยู่ จั่งใดก็ได้จับมะละ เพราะว่าเห็นบานหลายดอก ผม ผม อันน่ะอันนี้ก็เฮิ่น ใหญ่ไวอยู่เด้อ ใหญ่ไวอยู่เด้อไอ้เธอได้ ไอ้เธออีแม่ได้กินอยู่แม่นบ่ เออ อัน มะถั่วพูก็ดี ฮ่าฮ่า อันนี้ก็กระถาง กระถางไอ้กาหยี จักเขาว่าซื้อล่ะ สั่งซื้อมาเพิ่นว่า ชมจันทร์เพิ่นว่าเพิ่นมาปลูกมาเพิ่นเป็นกาหยีโอ้ เห็นมาไอ้ มะแตง ตอนน้อยเป็นใหม่ๆไม่เห็นนะมาเห็นตอนมันนี้ละโอเค ปิด ปิดเอาไปไว้กิน เนี่ยเห็นอยู่บ่ สอบเห็นผัดสุกแล้วขนาดเลาะโซนอยู่คู่มือ ตากาย เลาะโซนอยู่คู่มือกับตากายเห็นอันนี้ อ่า มะกรูด มะกรูดนะคะมะกรูด มะกรูดจะเป็นแบบไอ้ ต่อตา ไม่แม่นแบบมะกรูดเพาะจะเม็ด เพาะจะเม็ดจะเป็น จะเป็นอีกแบบนึงอันนี้ กระป๋อมแย้ว กระป๋อมแย้วเมืองฝรั่งมันได้หลายแบบขนาด กระป๋อมแย้วเมืองฝรั่ง มะกรูดที่ได้เอ่อมะปุนี่จะเป็นมะกรูดแบบต่อตาคือเอากกต้นกกมันนะมันจะเป็นต้น ต้นส้ม ส้มสาส้มจักส้มไปเลย ส้มเบอร์ที่เป็นคล้ายๆเบอร์มะสังนะ เขาเอาต้น เพราะว่าต้นมันมันทน ทนหนาวทนฝนทนร้อน เขาก็เลยเอาต้นมาเอ็ด เอ็ดต้นต้นต้นแม้ แล้วก็เอากกมะกรูดกิ่งมะกรูดมาซำ ขึ้นมาต้นนึงก็อย่างน้อยก็คือประมาณสามสิบเหรียญแล้ว กกมะกรูด คนซื้อดีขนาดมีแม่นเท่าคนไทยกิน คนเวียดนามคนเขมร คนอยู่ทางพีเขาก็รู้จักมันหอมเด้ ยามเขายามเขากิน ไปกินอาหารไทยเขาก็เสิร์ฟแบบมะกรูดเขาไปเลยเขาก็บางคนสิได้เอาไปปลูกมันหอมเด้ อาหารไทยน่ะขึ้นซื้อ ขึ้นชื่อลือชาอร่อย อร่อยค่ะแม่จ้าค่ะ อร่อยมากๆมาดูดงนี้ น่าจะเป็นอ่า แคนตาลูปมีแม่นแตงไทยแค่แม่นแตงไทยเนี่ยโอ้แม่ได้ฟ้อนอ้อมแล้วมา ไม่ใช่สมก็สิได้ฟ้อนอ้อมแล้วค่ะถ้าเป็นแตงไทยแต่อันนี้คือน่าจะเป็นแคนตาลูป คิดว่าอะไรได้เฮอเฮอเคอทิมอยู่ เพราะว่า เออแคนตาลูป แคนตาลูปแม่นบ่ แคนตาลูป แซ่บขนาด มะอ่อนมันกินเป็นอยู่บ่ฮะ เพื่อเคยกินมะอ่อนแคนตาลูปเนี่ย กินได้ไหม กินได้ไหมตอบที ก็เริ่มจะมีหมากอ่อนเยอะแล้ว อันนี้ก็เข้า ก็เข้า ท้องไว้อย่างดี ดำห่าง ได้ข้าว ดำที่ได้ฟาง ดำห่างได้ข้าว เอเสลอแล้วมันได้ มันไม่ได้มังปุหลาย มันก็เลยต้องได้ดำทีๆเห็นอยู่ปะ อ้าว เป็นดอกพร้อม ผักกระจอง ผักพายเป็นดอกพร้อม ผักดอก เก็บมะ เก็บดอกเป็น เป็นปุปีต่อไป ได้การนะโห มันก็จะขึ้นไปข้างเฮิน โห ข้างบ้าน เห็นอยู่ปะกกเอ มะแตง แน่ อันนี้เป็นดอกแล้ว เห็นบ่ เป็นดอกแล้วจ้า โอเคค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีอยู่ดีมีแหงค่ะ